เรื่องแพ้นั้นไม่เท่าไหร่ แต่พฤติกรรมที่น่ารังเกียจเหยียดผิวของแฟนบอลกำลังจะกลับมาอีกครั้ง ควันหลงคู่เปิดสนามแวงซองกอมปานี ยอมรับว่าผิดหวังกับพฤติกรรมของกองเชียร์ตัวเองที่โห่ใส่นักฟุตบอลขณะคุกเข่าในแคมเปญต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติ ก่อนเริ่มเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรก ที่เบิร์นลีย์เปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ประตูต่อ สาม จาก สอง ประตูของเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์และโรดี้กับประตูปิดท้าย กอมปานีได้พูดกับประเด็นนี้ว่า พูดตามตรงว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก แน่นอนว่าผมอาจไม่แฮปปี้กับมันได้ ไม่เลย ผิวสีของผมน่าจะชัดเจน แม้ว่าจำนวนคนที่โห่จะน้อยกว่าเมื่อก่อนมาก เราและทีมต้องการความร่วมมือ กับช่วงเวลาเหล่านี้ เราคนเหล่านี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาให้ได้ นายใหญ่ของเดอะเชอรี่ล่ายาว เบิร์นลี่ยังออกแถลงการณ์ถึงเหตุการณ์ที่ริโก้ ลูอิสแบ็คขวาดาวรุ่งของแชมป์เก่า ถูกปาของใส่ในครึ่งแรก แถลงการณ์ยังระบุต่อว่า เราทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นที่ริโก้ ลูอิสผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกปาของใส่ นี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ตำรวจได้จับกุมผู้กระทำผิด และนำออกจากพื้นที่สนามแล้ว บุคคลใดก็ตามที่พบว่ามีความผิด ในการขว้างปาสิ่งของภายในสนาม จะถูกลงโทษจากผู้ใช้กฎหมายและมาตรการของสโมสร ส่วนโปรแกรมนัดแรกของทีมอื่นนั้น ในวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม มีเต็งสองอาร์เซนอลพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ บอร์นมัธจะพบกับเวสต์แฮม ไบรตันจะพบกับลูตันทาวน์ เอเวอร์ตันจะพบกับฟูแล่ม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับคริสตัลพาเลซ และนิวคาสเซิลจะพบกับแอสตันวิลล่า ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคมนี้ เบรนท์ฟอร์ดจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ และเชลซีจะพบกับลิเวอร์พูล ส่วนแมตช์มันเดย์ไนท์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีข่าวว่ากลุ่มแฟนบอลจะไปถือป้ายประท้วงห้ามเมสันกรีนวูดกลับมาเป็นนักเตะในทีมอีกนั้น ก็จะพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์